สินค้าเข้าใหม่เลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวให้ชม เป็นกระโปรงชนเผ่าอะค่ะ กระโปรงม้ง โอ้โหสวยจริงๆค่ะ อยากให้ติดตามนะคะ มีผ้าไหมผ้าไทยเพียบเลยนะคะ ท่านใดที่ชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะคะ เราเจอกันที่เพจมนตรามหารานีนะคะ เพจมนตรามหารานี มนไทยซิลส์นะคะ เป็นเพจจำหน่ายผ้าไหมแท้ ทอมือนะคะ เป็นผ้างานฝีมือนะคะ งานชนเผ่าต่างๆ โอ้โห สวยมาก สีนี้สวยจังเลยค่ะ วันนี้วันพุธด้วยสีเขียว แม่ใส่สีเขียวดีกว่านะแนนวันนี้เนาะลูกเนาะ เนี่ยแม่จะใส่สีนี้ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
สวยมากเลย สีเขียวเนาะลูกเนาะ วันพุธเนี่ยค่ะ ผ้าไทยสวยๆที่ร้านเราเนี่ยค่ะ กระโปรง โอ้โห สวยจริงๆ เซตนี้ก็สวยนะคะ ยังอยู่นะ เป็นเสื้อลูกไม้อะค่ะ เป็นเสื้อลูกไม้เนี่ยค่ะ กระโปรง เดี๋ยววันนี้มนจะใส่เสื้อตัวนี้ค่ะ เขียวหัวเป็ดนะคะ เป็นเขียวที่สวยมาก แล้วก็เมื่อกี้เสื้อกัญชง เนี่ยค่ะ อยู่นี่นะคะ สวยมากนะคะ เป็นงานทำมือ อันนี้เป็นงาน cross stitch นะคะ เป็นงานปักมือทั้งหมดเลยนะคะ งานปักมือหมดเลย เสื้อใยบวบเข้าใหม่ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เสื้อใยบวบเข้าใหม่นะคะ งานสวยแล้วก็มีผ้าไหมย้อมสีธรรมชาตินะคะ ย้อมสีธรรมชาติสวยมาก รอติดตามชมได้เลยที่เพจมนตรามหารานีนะคะ ผ้าพื้นผ้าตัดชุดนะคะ เป็นผ้าลินินแท้ นี่ค่ะ ขายหมดเลยค่ะ ผ้าใยกัญชงขายนะคะ ขายหมดเลยเนี่ยค่ะ เสื้อเป็นงานเขียนเทียนนะคะ ขายงานเขียนเทียนนะคะอุ้ยอันนี้มาจากผ้าทองคำนะคะ ขายค่ะ เนี่ยค่ะ ขายหมดเลยนะคะ ผ้าเขียนเทียนก็ขาย ตัวนี้ก็ขายนะคะ เนี่ยค่ะ ไหมแท้นะคะ เป็นผ้าไหมปักทอโดยการสอดดิ้นทอง แล้วก็มัดหมี่ลาย พิเศษโดยการใช้ดิ้นทอง คุณเห็นไหมคะระยิบระยับ สวย เสื้อคุณผู้ชายก็มานะลูก ตัวนี้มาจากนาขานะเนี่ย เนี่ยค่ะ เจ้านายไหมไทยเนี่ยค่ะ นาขาอุดรธานีลูก เนี่ย มาจากนาขาลูกสวยมากเนี่ยค่ะ ผ้าไหมแท้ ไหมแท้หมดเลยของคุณผู้ชายนะคะ ไหมแท้หมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เซตผ้าไหม อันนี้ผ้าไหม อ้อ มีเสื้อเรือนต้นมาสีม่วงตัวหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อเรือนต้น ตัวนี้เป็นเยบิม
อุ้ย
<laughs> ฉันเห็นตั้งแต่ข้างนอกแล้ว เป็นเรือนต้นสีม่วงนะคะเนี่ยค่ะ มีมาใหม่ แต่ว่ามีตำหนินิดนึงนะคะ มีตำหนิเป็นรอยจุดๆคราบตรงนี้ค่ะ ท่านเอาไปซักเอาออกได้ ตรงนี้นะ ท่านเอาไปซักไปทำความสะอาดหรือไปทำสีอะไรเงี้ยค่ะ ท่านทักมาได้เลยเดี๋ยวให้ราคาพิเศษ อันนี้เป็นผ้าเขียนมือนะคะ เป็นผ้าอินเดีย นี่ใช้บล็อกไม้นะคะ ใช้บล็อกไม้เนี่ย แล้วใช้มือในการกดพิมพ์ แล้วก็เพ้นเพิ่มตามจุดต่างๆ เนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าโอ้ยผ้าไหมสีม่วงสวยมากนะคะ อันนี้เป็นผ้าถัก ผ้าถักทั้งหมดเลยค่ะ นี่เป็นงานถักนะคะ ถักมือ ถักมือลายดอกไม้สวยจริง ๆนะคะ เนี่ยค่ะ งานถักมาใหม่เพียบเลยค่ะ งานถักนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสไบ สไบเนี่ยเป็นผ้า ตัวนี้เป็นผ้าไหมแท้นะคะ ทอยกทองแท้ ถ้ารับไปแล้วไม่แท้นะคะ ยินดีคืนเงินนะคะ สไบแท้ยกทองแท้ค่ะ สวยจริงๆ ตัวนี้ยกลำพูนนะจ๊ะ ของลำพูนแท้นะคะ นี่ค่ะ ลำพูนแท้เลย รับไปแล้วถ้าไม่ใช่ของแท้ยินดีคืนเงินค่ะ สไบลำพูนแท้ค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าเชิงกรวยนะคะ เป็นเชิงกรวย เป็นเชิงกรวยราชสำนักสวยมากนะคะ แล้วก็มีผ้าพื้น ผ้าพื้นตัวนี้เป็นผ้าฝ้ายนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเมืองศรีเทพนะคะ เป็นผ้าฝ้ายเมืองศรีเทพ เป็นผ้าพื้นมาใหม่นะคะ ผ้าฝ้ายเมืองศรีเทพ ย้อมสีธรรมชาติสวยมากนะคะ มีผ้าพื้น 2 เมตรนะคะ ผ้าพื้น 2 เมตร แล้วก็ผ้าลาย 2 เมตรนะคะ มีสีม่วงนะคะ สวยมาก สีชมพูพาสเทลนะคะ สีชมพูพาสเทลสวยมากเลยนะคะ แล้วมีสีเขียวนะคะ ขายไม่แพงค่ะนะคะ ขายไม่แพง ผ้า 4 เมตรนะคะ ขายอยู่ที่ 550 บาท เดี๋ยวตาม F ได้เลย เดี๋ยวในไลฟ์จะขาย 550 เท่านั้น ผ้าเมืองศรีเทพ สวยมาก แต่เป็นผ้ารุ่นสะสมนะคะ แล้วก็รุ่นนี้เป็นกระโปรงปักมือนะคะ กระโปรงชนเผ่า ท่านที่ชมคลิปนี้แล้วชอบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และเราติดตามกันได้ที่เพจมนตรามหารานี สวัสดีค่ะ